หนูไม่โทรมา ว่าไงลูกไม้
โอ้แม่ทำอะไรอยู่อ่ะ
นี่แม่พาพาอยู่
เออแม่ช่วยโอนเงินให้หนูก่อน10,000ได้ไหม
เงินเดือนหมดแล้วเหรอลูกเอ้าหรือเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่า
พอดีรถหนูเสียกลางทางอ่ะแล้วหนูเรียกช่างมาแล้วหนูต้องจ่ายค่าซ่อมให้เขาเลยอะแม่
โอ้ยเป็นอะไรหรือเปล่า
หนูไม่เป็นไรแม่แต่ช่างเขารับแต่เงินสดแล้วหนูมีเงินสดไม่พออะแม่ช่วยโอนให้หนูก่อนได้ไหม
อ๋อได้ลูกดูเดี๋ยวแป๊บนึงนะแม่หาเครื่องโอนเงินก่อนเอ๊ะอยู่นี่
แม่รีบโอนหน่อยนะเดี๋ยวหนูต้องไปธุระต่ออ่ะเร็วๆค่ะแม่เดี๋ยวหนูต้องไป
แป๊บนึงลูกโอ้ยเข้าแอป โอ้ย ใครมาแป๊บนึงนะลูกนะมีคนมา
โอ้แม่คุยกับใครอะเสียงดังไปหน้าบ้านเลย ทำไมทำหน้างั้นนะแม่ แม่รีบโอนมาเร็ว โอนยังอะแม่